อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของทางร้านเกจิมหาเวทนะ ไม่ว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ หรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ Facebook เนาะ แฟนเพจนะคะ แล้วก็ Facebook กลุ่มร้านเกจิมหาเวทนะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ทางช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ช่อง YouTube เนี่ย อ่า กำลังจะ ครบ ห้าพัน คนแล้ว อ่า ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลย ที่ติดตามรับชมแล้วก็กด Subscribe นะคะ ติดตามกันเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวรับรองว่าเดือนหน้าเรามีของมาแจก มีโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนเกิดของน้องปลาด้วยนะ กรกฎาคมก็จะมีโปรโมชั่นทั้งเดือนนะคะ สำหรับพี่ๆที่จองพระใหม่แล้วก็เช่าพระใหม่หรือพระเก่าก็แล้วแต่เนาะ ก็จะมีโปรโมชั่นให้นะคะ ก็ติดตามกันนะสำหรับวันนี้ค่ะ ในที่สุดก็มาครบจนได้ ขอประทานอภัยขอโทษลูกค้าทุกท่านจริงๆนะคะ ที่รอนานมากๆสำหรับรุ่นนี้นะ เกือบเดือนเลยอะ่ะ เพราะว่าของมาไม่ครบ น้องปลาเอามาจากหลายๆสายนะคะ ก็กว่าของจะมารวมกันครบ บางสายก็ส่งช้าหน่อย บางสายก็คือของอาจจะตกหล่นตกยอดของน้องปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ช้า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มาครบหมดเรียบร้อยแล้ว ก็ขอประทานอภัยพี่ๆด้วยนะคะ ที่จองรุ่นนี้นะ แต่อยากจะบอกว่าเหรียญออกมาแล้วสวยงามมาก เต่ารุ่นนี้กระแสแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ นี่เลย ตามนี้เลย การทำงานนะคะ เนี่ย ซองหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขียนได้ชัดเจนมากๆ ว่านี่คือเนื้ออะไรพิมพ์อะไร นะคะ สำหรับเต่ารุ่นนี้ก็คือตามนี้เลย เต่ามังกรรุ่นรวมพุทธคุณเจริญพรหนึ่งหกแปดนะคะ ที่วัดสี่แยกเจริญพรนะ นี่ อยากจะบอกว่ากระแสแรงมากๆ เต่ารุ่นนี้ฮอตฮิตมากๆเลย น้องปาก็ได้มาเพียงเท่านี้ค่ะ ถือว่าเยอะแล้วนะ <laughs> ได้มาเพียงเท่านี้เนี่ยน้องปาถือว่าเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าความจริงได้มาหนึ่งบิน แล้วก็พยายามหาจากหลายๆที่นะคะ ที่นู้นนี่ที่นี้หน่อยเอามารวมๆกันก็ไม่พอลูกค้าหรอกค่ะ แต่ว่าได้เท่านี้จริงๆ ก็หามาได้เพียงเท่านี้เนี่ยนะคะ ตามนี้นะที่น้องปามีนะคะ เดี๋ยวปาก็จะแนะนำให้นะ ว่ามีเนื้ออะไรบ้าง แต่ว่าขออนุญาตไม่แกะเนาะ เพราะว่ากลัวไม่แน่ใจว่าน้องปาได้ตัดไว้มั่งไหม หรือว่าเหลือบ้างไหม เพราะว่าลูกค้าปิดเกือบหมดเลย ไม่รู้ว่าเหลือรายการไหนจำไม่ได้ ยังไม่ได้ดูบินนะคะ ก็เลยไม่แกะดีกว่า ขอเป็นแกะอันนี้ก็คือเป็นของแจกศูนย์จองอะนะคะ อืม ของแจกศูนย์จองนะ ก็นี่เลย ก็สวยงามค่ะสำหรับเต่ามังกรนะคะ น้องปลาเรียกเต่าสี่แยก <laughs> คือวัดสี่แยกเจริญพรนะคะ นี่ชื่อรุ่นก็คือเต่ารวมพุทธคุณนะ รวมพุทธคุณเจริญพรหนึ่งหกแปด สวยงามค่ะ น้องปลาคงเหลือองค์นี้องค์เดียวแน่เลย <laughs> เหรียญนี้เหรียญเดียวก็เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อืม สวยงาม ก็มีอะไรบ้าง หน้า หน้าตาของเต่าก็ประมาณนี้นะ แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็มีอะไรบ้าง อ่า ก็ตามนี้เลย มีรายการ สองจุดหนึ่ง นี่ สองจุดหนึ่ง เป็นชุดนวะเคลือบนะคะ หน้าเงินบริสุทธิ์เต็มองค์ ก็มี สอง ชุดนะคะ แล้วก็มี สามจุดสาม ก็ตามนี้เลยค่ะ สามจุดสาม สามจุดห้า อ่า เป็นเนื้อเงินนะคะ พวกเนื้อเงินนะ นี่ค่ะ สามจุดหก สามจุดเจ็ด อยู่นี่แล้วมั้ง สามจุดเจ็ด นะคะ เผื่อพี่ๆหลายๆท่านเข้ามาชมคลิปแล้วสนใจรุ่นไหนอะไรการไหนลองถามมาอีกทีนึง ปาไม่แน่ใจว่าเหลืออะไรบ้าง ก็ดูกำหนดเนื้อมาให้ปาด้วยนะคะ ลองสอบถามกันอีกทีนึง สามจุดแปด ค่ะ ชุบสามกษัตริย์ สามจุดเก้า กระไหลทองลงยาแดง อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ เขาจะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก นี่ สามจุดศูนย์ นะคะ สามจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ สำริดพิมพ์ใหญ่ ก็มีหลายองค์หน่อย มีมา สี่ห้า องค์นะคะ แล้วก็เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่ก็จะมีอะไรบ้าง อ่ะ มี สี่จุดสอง นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะได้เปิดให้พี่ๆเห็นกันเนาะ สี่จุดสอง สี่จุดสี่ เนื้อเงินนะคะ ก็เป็นพวกเนื้อเงินกันนะ เอ่อ สี่จุดแปด สามกษัตริย์ สี่จุดห้า นวะพายแดงพิมพ์กลางนะคะ อ๋อ เขามีพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์เล็กค่ะ อ่า สี่จุดสิบ นะคะ สีเหลืองนี่คือพิมพ์กลางนะคะ อ่า สี่จุดสิบ สี่จุดสิบเอ็ด อ่า นั้น สี่จุดห้า นะคะ สี่จุดเจ็ด อ่า แล้วก็มี สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ได้มาอย่างละแค่หนึ่ง อย่างละสอง อย่างละอะไรอย่างนี้ หามาได้แค่นี้เอง ก็จำง่ายๆคือสีฟ้าเนาะ เป็นพิมพ์ใหญ่ แต่ว่าเขามีเขียนข้างหน้าอยู่แล้วค่ะ สวยงาม ก็สีฟ้าพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็สีเหลืองพิมพ์กลาง ส่วนพิมพ์เล็กค่ะ พิมพ์จิ๋วก็คือสีส้ม อ่า ก็มีรายการอะไรบ้าง มี ห้าจุดสาม นะ ห้าจุดสี่ นะคะ เป็นเนื้อเงินทั้งนั้นเลย อ่า ห้าจุดสอง ค่ะ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะคะ ห้าจุดห้า เงินบริสุทธิ์เหมือนกัน พิมพ์จิ๋ว ห้าจุดหก เป็นนวะพายทองค่ะ แล้วก็ ห้าจุดเจ็ด เป็นชุบสามกษัตริย์ อ่า นี่ก็จำง่ายๆเลยก็คือฟ้าใหญ่เหลืองกลาง แล้วก็ส้มจิ๋ว อืม ก็มาครบหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องปลาจัดส่งให้นะคะ ขอประทานอภัยพี่ๆจริงๆ สำหรับเต่ารุ่นนี้คือล่าช้ามากๆเลย เนื่องจากหัวสายตกยอดด้วย แล้วเขาก็หาของมันก็เลยช้าขึ้นไปอีกนะคะ แล้วน้องปลาจะส่งให้ใครก่อนก็ไม่ได้อีก เพราะว่าเดี๋ยวส่งให้ใครก่อนแล้วก็ว่าลำเอียง เพราะปาเคยมีกรณีแบบว่าทำไมคนนั้นได้ก่อนอ่ะน้องปลา ทำไมคนนี้ได้ก่อน แล้วคือลูกค้าเอามาโชว์กันนะคะ อ่า แล้วก็บอกจองจากศูนย์น้องปลาอะไรอย่างเงี้ย อ้าว อีกคนนึงยังไม่ได้ ก็เลยมีเรื่องกันขึ้นมาอีก น้อยใจ น้อยอกน้อยใจกัน ก็เลยตั้งแต่นั้นเลยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าของยังมาไม่ครบ น้องปลาขออนุญาตให้รอจัดส่งพร้อมกันทุกท่านเนาะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ เรื่องเครื่องรางเนาะ เต่านี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางนะคะ เครื่องรางของขลังนะ สายคอเครื่องรางนะคะ กดแอดค่ะใน Facebook เข้าร่วมกลุ่มนะคะ เครื่องรางมหาเวทได้เลย ในนั้นก็มีเครื่องรางเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่พี่ๆท่านไหนชอบเกี่ยวกับเครื่องรางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่มีของทางร้านนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องรางที่เกี่ยวกับ เอ่อกำลังเปิดจองอยู่เนาะ ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ก็กดแอดเข้าร่วมกลุ่มได้ หรือว่าจะกดเข้าร่วมกลุ่มของร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็กลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มของร้านเลย ก็มีทุกรุ่นค่ะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเครื่องราง อืม แต่ว่าตอนนี้แฟนเพจของน้องปลาโดน Facebook ปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องปลากำลังทำการแก้ไขอยู่ ก็ท่านไหนที่เคยจองผ่านทาง Facebook เนี่ยไม่ต้องตกใจเนาะ เอ่อน้องปาไม่สามารถทักเข้าไปได้ด้วย ต้องขอประทานอภัยจริงๆ บางท่านคือเอาไปโพสต์ประจานตามกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ เพราะว่าน้องปาติดต่อพี่กลับเข้าไปไม่ได้ด้วยอ่ะ อืม โอเคนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยค่ะ นี่สวยงามค่ะ สำหรับเต่ามังกรไม่ผิดหวังค่ะ รุ่นนี้กระแสแรงมากๆนะคะ ตั้งแต่เปิดจองแล้ว อ่า ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ สวยค่ะ